รีวิวภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ
Neither should you.
หนังเรื่องนี้นะครับมีความมโหฬารตูมตาม มีความอลังการมากๆนะครับ เป็นหนังที่ให้ความรู้สึก ทุกอย่างมัน grand ไปหมดนะครับ จากการกระทำจากการถ่ายทำวิธีการ close up ทุกอย่างแม้แต่การเล่นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าภาคนี้เขาดูยกสเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ และเป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ รู้สึก มันเหนื่อย มันลุ้น มันเอาใจช่วย หวาดเสียว แล้วก็ ภาคนี้เนี่ยแอบมีความสยองขวัญเข้ามาผสมเล็กๆน้อยๆด้วย ถ้าไปดูจะรู้ทันทีนะครับว่าไอความรู้สึกแบบเนี้ยมันคือฉากแบบไหนบ้างนะครับ เอาละภาคนี้เนี่ยRocky ต้องบอกก่อนว่าการที่เขาวางให้ภาคนี้เป็นภาคจบนะครับ เป็นภาคปิดแฟรนไชส์สายลับชุดนี้นะฮะ ทุกอย่างที่เป็นการแอคชั่นแบบระห่ำระห่ำขั้นสุดเนี่ยก็ใส่เข้ามานะครับ แต่ เรากลับรู้สึกว่า มันไม่ถึงกับว้าวตื่นเต้นมากเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเฮียแกทำอะไรได้บ้างนะครับทอมครูซทำอะไรได้บ้างแล้วก็ จากตัวอย่างเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่ามันออกมา perfect แล้วแหละ แต่ มันจะจบยังไง อะไรแบบนี้ก็คือเป็นหนังฟอร์มยักษ์จัดเต็มที่เรารู้สึกว่าแอคชั่นมันดีอยู่แล้วนะครับ คือทำดีก็สมตัวนะครับทำแย่ลงคนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไรเพราะหนึ่งหลายภาคที่ผ่านมาเนี่ยมันชดเชยกันได้ คราวนี้การจบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความ grand ทางการเล่าเรื่องสูงมากนะครับ มันมีความอลังการนะบอกไม่ถูก เพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันดูใหญ่อะหนังมันดูใหญ่นะครับ แล้วเป็นการเล่าที่จริงๆ Mission Impossible เนี่ยเป็นหนังที่ไม่ได้มีการเล่าที่ค่อนข้างกระชับนะครับ ค่อนข้างไปเนิบๆด้วยซ้ำไป และเจาะ Ethan Hunt เนี่ยเป็นหลัก แต่ภาคนี้เนี่ย ชัดเจนเลยคือ Ethan Hunt ฉากหนึ่งนะครับ ตัวละครอื่นฉากหนึ่งและไปด้วยกันได้ดี กลับรู้สึกว่านี่เขาย่นมากที่สุดแล้วเรารู้สึกว่า จริง ๆทำแบบนี้ก็ได้ในภาคเก่าๆนะครับ เพราะจริงๆแล้ว คือภาคเก่าๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีช่วงเหนื่อยเยอะ มันมีช่วงยืดเยอะนะครับ แล้วก็ มันมีความกักกักอยู่ในภาคเก่าๆ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งทำไมคนจำ Mission Impossible ในภาคเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยได้ 1. รายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมาก 2. เป็นหนังที่รายละเอียดยิบย่อยเยอะไม่พอเนี่ยเขาไม่ได้บอกแบบละเอียดละเอียดด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะทุกอย่างจะมาเคลียร์ในภาคนี้ เราจะรู้สึกว่าถึงเขาจะพูดเยอะอธิบายเยอะแต่มันดูกักกักดูเป็นน้ำ อะไรแบบเนี้ยและ เราลืมได้ง่ายอยู่แล้วเพราะหนึ่งมันเป็นศัพท์แบบว่าศัพท์เคมีสูงมากนะครับศัพท์ของเรื่อง AI สมองกลที่มันเป็นเรื่องล้ำๆอีกอะไรแบบเนี้ยแต่ภาคเนี้ยเราจะได้รู้กระทั่งที่มาของตีนกระต่ายจาก MI3 นะครับก็คือภาคที่3นั่นแหละนะครับที่ค้างคามาตั้งนานแล้วจะ20 ปีแล้วว่า มันคืออะไรวะตีนกระต่ายนะครับชัดเจนในภาคนี้เนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับพูดถึงเกี่ยวกับ เมื่อปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ต้องการจะครอบครองโลกนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าปัญญาประดิษฐ์คือไม่อยากจะอะไรให้มันเวอร์วังเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันคือ AI ที่พัฒนาตัวเองนะครับ คราวนี้เนี่ย มันต้องการจะควบคุมทุกอย่างนะครับที่เป็นประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีขีปนาวุธนิวเคลียร์นะครับครองได้ควบคุมได้เนี่ยเขาต้องการจะล้างบางมนุษย์เลยนะครับให้เปลี่ยนเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ของ AI จริงๆอ่ะมันล้ำขนาดนั้นอ่ะนะครับความฉลาดอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาหมกเม็ดเรามาตลอดหลายๆภาคหลายๆปีที่ผ่านมาเพื่อจะ build up ว่าแต่ละภาคเนี่ยไอตัว entity เนี่ยไอตัวปัญญาประดิษฐ์อันนี้เนี่ย มันมีการพัฒนาตัวของมัน อัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆง่ายๆก็เหมือนกับ เพิ่มเฟิร์มแวร์ อัปเดตตลอดว่ามันต้องการครอบครองอะไรบ้างนะครับตรงกันข้ามมนุษย์เนี่ยพอได้รู้ว่า entity เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างก็อยากจะครอง entity อีกทีหนึ่ง entity ก็รู้ว่าใครจะครองมันมันก็ไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะใหญ่มาก กับรู้สึกว่าถ้าใหญ่ขนาดนี้เนี่ย จริงๆเข้าใจว่ามันต้องเป็นซีนของพระเอกแต่ถ้ามันใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ไม่ใช่ระดับชาตินะโลกทั้งใบอ่ะ ทำไม รัฐบาลเนี่ยถึงส่งแค่ Ethan Hunt เนี่ยไปจัดการ อะไรแบบเนี้ยและทำไมถึงวางใจแค่คนคนเดียวถึงแม้จะเสียงแตกนะว่าเฮ้ย อย่าไปเชื่อมันกับอีกอันนึงก็คือ วางใจอีธานมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สุดท้ายยังเข้าสูตรเหมือนเดิมตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคสุดท้ายคือพระเอกคนเดียวคือความหวัง โอเคเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ถ้าพูดถึงฉากแอคชั่นเนี่ย ฉากแอคชั่นแบบหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยไม่ได้เยอะเท่ากับภาคเก่าๆอย่าง Fallout เนี่ยอันนั้นสุดๆแล้วแต่ภาคนี้จะเน้นในเรื่องของความอลังอย่างที่ล็อกกี้บอกอันนี้จะพูดบ่อยนะเพราะว่าหนึ่งเช่นฉากประทับใจนะครับหนึ่งในฉากที่เราเห็นในตัวอย่างแล้วล็อกกี้ชอบมากคือฉากเรือดำน้ำนะครับมันรู้สึกว่าหนังมันดู grand ขึ้นมันดูใหญ่ขึ้นไปอีกสเกลหนึ่งเพราะว่าผมค่อนข้าง impact ตรงนี้เพราะหนึ่งอะไรที่มันเป็นความลับระดับชาติเนี่ย มันจะโดนเก็บไว้ในอะไรแบบเนี้ย เรือดำน้ำนะครับหรือไม่ก็อย่าง Area 51 ที่เรารู้จักนะครับที่เขาค้นคว้าเกี่ยวกับเอเลี่ยนอยู่กลางทะเลทรายเนวาดาอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าอะไรที่มันลับมากๆเนี่ยและสอดคล้องกับความเป็นจริงอ่ะผมเลยรู้สึกว่าเล่นประเด็นเรือดำน้ำนะมัน impact มากๆนะครับอันนี้ work ต่อมาเนี่ย ถามว่าตัวของนักแสดงอย่างทอมครูซเนี่ย อันนี้ขอตัดออกไปคนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าก็คงมาตรฐานมาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้นะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะต้องเล่นอะไรนะครับ โทนของมันแบบไหน แต่นักแสดงคนอื่นๆเนี่ย เรารู้สึกว่าเราผูกพันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ความที่มันผูกพันเนี่ย ทุกอย่างมาเลยดู Impact มันดูสะเทือนอารมณ์นะครับ มันดูมี meaning มากนะครับ แล้วไม่รู้ทำไมภาคนี้นักแสดงทุกคนเล่นดีคือ ดีดีอย่างไรในภาคเก่าเนี่ย ภาคนี้เหมือนดีขึ้นไปอีก ดีมากๆมากๆแบบเหมือนทุกคนรู้ว่านี่คือภาคสั่งลาจริงๆ ไว้ลายมากๆ ฉากแอคชั่นก็ไว้ลายมากๆ จนผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า Mission Impossible เนี่ยมันเป็นหนังแอคชั่นและจบ เรื่อง detail อะลืมได้ก็ลืมช่างมันเพราะมันลืมแน่ๆ ถ้าเกิดจะดูภาคใหม่เดี๋ยวค่อยมาทวนใหม่ แต่ภาคนี้มันเหมือนกับ เฮ้ย เราจะรู้สึกว่าทำให้มันเคลียร์ก็ได้นี่หว่า และทำให้มันอลังเข้าไปได้อีกก็ทำได้นี่หว่านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยผมว่า มันยังน้อยไป มันสุดมากกว่านั้นอีกนะครับแอคชั่นบอกเลยว่าผ่านนะครับ การแสดงดีนะครับ และภาคนี้เนี่ย เขาเกลี่ยบทบาทให้นักแสดงทุกคนดี อันนี้ชมอีกอย่าง ไม่มีใครเป็นรองใคร ไม่มีใครรู้สึกว่า soft กว่าใคร ทุกตัวละครน่ะดีนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าตัวละครเยอะแต่ไม่เสียเปล่า อันนี้ชอบนะครับ ต่อมาเนี่ยจุดที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดน่าสังเกต ด้วยความที่หนังเขาเป็นหนังแบบ หลังๆน่ะยิ่งภาคหลังๆมาเนี่ย เน้นฉากผาดโผนหวาดเสียวเนี่ย เราจะรอดูฉากพวกนี้เหมือนกัน แต่อีกใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่า ไอการที่เขาเน้นเกินไปเนี่ย บาง mood เหมือนดูกายกรรม มันเหมือนจงใจแบบจงใจจะให้มีฉากแบบต้องเกาะตรงนี้นานๆ ต้องหวาดเสียวนานๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้ามองถึง sense หรือความเป็นจริงเนี่ย มนุษย์จะต้องมีความกลัวบ้าง เช่น การปล่อยตัวเองให้ถลำไหลไปตรงนั้นน่ะ ส่วนใหญ่มันน่าจะตาย มันไม่น่าจะยังเกาะได้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็แช่ซีนนานนานไปหน่อยในบางจุดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันออกแนวกายกรรมนิดนึงดูเหมือนดูโชว์สตันแมนนะครับ อีก feel หนึ่งที่ได้รับเกี่ยวกับภาคนี้คือ เหมือนเรา ดูเกมที่มี quest อะ feel แบบนั้นเลยนะครับ แต่ชอบไหมโคตรชอบเลย มันให้ความเป็นหนังสายลับยุคเก่าสูงมาก แบบว่ายุค 80 เลยแบบนี้เลยนะครับ เกี่ยวกับ อ่ะมีเสียงจากคอมพิวเตอร์จากไฟล์จาก Drive อะไรก็แล้วแต่ถึงอีตันนะครับ อธิบายได้นะนะนะ5 วิเราจะทำลายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ผมยังชอบสไตล์แบบนั้นอยู่นะครับ อ่ะโอเค เรื่องนี้เนี่ย ผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นหนังที่สั่งลาคือสั่งลาจริง ๆ นะครับ แล้วก็ ในโรงเนี่ยคนดูเยอะมากๆ มากๆมากๆหนักมาก คือแทบจะเต็มแถวหน้า แล้วผู้ใหญ่มาดูเยอะประมาณหนึ่งเพราะอะไร Mission Impossible เนี่ยภาคแรกเลยมันอยู่ในช่วง น่าจะประมาณปี 95 96 อะไรแบบเนี้ยแล้วมันยังเป็นซีรีส์มาก่อนนั่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆก็คือผู้ใหญ่บางคนน่ะดูตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวอ่ะแล้วคิดดูทุกวันเนี้ยมันกี่ปีแล้วเนี่ยเหมือนเขาโตมาพร้อมกับทอมครูซนะครับมีลูกมีหลานแล้วเนี่ย ภาคนี้มันเลยเหมือนกับคนเก่าคนแก่เนี่ยหรือผู้ใหญ่เนี่ย ก็มาส่งหนังเรื่องนี้ด้วยกัน เด็กยุคใหม่ที่ดูมาเนี่ยก็รู้สึกว่า อยากดูให้จบนะครับมันก็เลยค่อนข้างสนุกและอบอุ่นมาก แล้วก็ reaction คนในโรงเนี่ยฉากหวาดเสียวทุกอย่างเนี่ยเอาอยู่ คนมี reaction กับมันมากนะครับคนรู้สึกกับมันมากๆผมบอกเลยว่า มัน work นะฮะ beef up อีกที เรื่องนี้อลังการงานขายมากการแสดงดีมากนะครับฉากแอคชั่นดีมากและอะไรที่มันค้างคาเนี่ยก็มาเคลียร์และเป็นการเคลียร์ที่ โอ้เข้าใจแล้วแต่เป็นเข้าใจแล้วแบบแอบหมั่นเคี้ยวอ่ะแอบแบบ บางอย่างบอกก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องหมกเม็ดนานเกินไปบางประเด็นอะไรแบบเนี้ยนะครับโอเค ตัวละครนะครับมีการพัฒนาในการแสดงที่ดีนะครับผมชอบอีกแบบเลยอ่ะเพราะว่าปกติแบบเก่าๆผมไม่ได้อินมากไม่ได้ซื้อมากทีม IMF ทั้งหมดเนี่ยแต่ภาคนี้ทุกคนเล่นโคตรดีเลยชอบมากๆนะครับ Impact มาก ก็ จุดที่น่าสังเกตก็แค่นั้นเองนะครับรู้สึกว่าบางซีนเนี่ยจงใจแช่เกินไปแต่ก็เข้าใจได้อีกแบบหนึ่งคือฉากแอคชั่นที่มันอลังมากๆเนี่ย ที่ว่าถ่ายด้วย IMAX เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจัดเต็มให้มันคุ้มนะครับระยะเวลาในการอิ่มเอมกับมันอ่ะพอมาทีมันก็นานประมาณหนึ่งเลยนะครับ Mission Impossible นะครับภาคนี้ The Final Reckoning เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ดูแฟรนไชส์นี้มานานนะครับแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกจนอยากจะจบไปกับมันเนี่ย เหมาะแน่นอนนะครับใครที่รู้สึกว่าไม่เคยดูภาคไหนมาเลยเนี่ย เอาจริงๆนะมาดูก็ได้แล้วคุณค่อยไปทำการบ้านทีหลังนะครับได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบางอย่างที่มันอาจจะขาดหายไปคือเราอาจจะไม่ได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครมากนะครับนั่นแหละเท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องนี้เหมาะกับทุกคนนะครับ และป๋าทอมครูซทำให้เรารู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขถ้ายังเก่าจริงเนี่ย maintain ตัวเองแล้วเนี่ยทำอะไรก็ได้โลกนี้ยังมีอะไรอีกเยอะที่เรายังไม่ได้ทำนะครับก็ไปชมกันได้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ IMAX ก็ดีนะครับ GLS โรงที่รองมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเหนือสิ่งอื่นใดถ้าโรงธรรมดาเป็นระบบ Dolby Atmos ก็ดีเหมือนกันนะครับเอาละวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Your team has been betrayed, Ethan. All your secrets compromised. I need you to trust me. One last time.